นี่นะคะแจ่วปลาร้า โอ้โห
สวยแซ่บ
โอ้โห
สวยแซ่บ
สวยแซ่บด้วยโอ้
ได้อยู่ก็คือได้อยู่
ไม่นอนได้อยู่ก็คือได้อยู่
เขาขอดังไม่ย่าหายอ่ะ
<laughs>
ดังไม่ย่าหายไปไหน
เออหมาฆ่าไปกินแล้ว
เล่นสวยๆขาวๆจ้ะแม่ อุ้ยมันทำอะไรเลย สวยแซ่บบอสวยแซ่บบอ สวัสดีค่ะพบกับเจ้าเมีย นะคะวันนี้เมียมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูเขาบอกว่าเยี่ยมอ่ะ
อ๋อ
เยี่ยมเลยเหรอ
อุ้ยเขาส่งมาว่าเยี่ยม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมี
สวัสดีค่ะ
ยน้องคอยนะคะวันนี้เมียร้องเพลงให้ดูนะ
มิยาน้องพลอย
ไม่เป็นน้องได้ไหมได้ไหมอยากมีใครใครคิดถึง
ค่ะ
ก็คงด
อ๋อมีจุดๆๆด้วยโอ
ี
ไม่เป็นน้องได้ไหมได้ไหมมากกว่านั้นได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม เขาส่งหัวใจมาให้ด้วย
โอ
จะ
้
โอเคได้ไหมได้ไหม
ทานอะไรคะวันนี้
อยากมีใครใครคิดถึง
ทาน น้ำพริก แจ่วปลาร้าค่ะ ไม่ใช่แจ่วบองนะทุกคนค่ะแจ่วปลาร้า
ก็คงดี แต่ จะโอเคได้ไหมได้ไหม
อร่อยไหมคะ โอ้ยังไม่จบเลยอ่ะ
อยากมีใคร
ให้เขาร้องก่อนเลยค่ะวันนั้นนะขอบคุณค่ะร้องเสร็จแล้ว
แล้วเสร็จแล้ว
วันนี้นะคะทานแจ่วปลาร้ากันนะคะ ไม่ใช่แจ่วบองนะทุกคนค่ะแจ่วปลาร้านะคะ เดี๋ยวจะเอามาขายแล้วนะทุกคนค่ะแจ่วปลาร้าจะบอกว่าอร่อยพอๆกับแจ่วบองเลยสำหรับใครที่กินแจ่วบองไม่เป็นนะคะ จริงๆอ่ะแจ่วปลาร้ามันแตกต่างจากแจ่วบองตรงที่ว่าแจ่วบองอ่ะมันเป็นปลาร้าแบบปลาร้าสับส่วนแจ่วปลาร้าเนี่ยมันใช้น้ำปลาร้าโอ้โห ถามจริง ถามจริงมาพี่พลอยบิดกล้องให้ค่ะมานั่งนะเอามานั่งมานั่ง
โอเคได้ไหม
เอามานั่งโอ้โหเห็นไหมย่าชัดเลยอ่ะมานั่งเนี่ย โอ้โห
แต่ไม่เลย ดีอ่ะ
นี่นะคะแจ่วปลาร้านะคะ
ไม่อร่อย
บอกเลยว่าวันนี้คุณแม่ทำอาหารให้ มีผักด้วยผักเต็มเลยนะคะ
ผักประโยชน์ไหม
ผักมีประโยชน์ไหมคะเมย่าเมย่าน่ารักจัง
อันนี้ใส่
อยากสั่งปลาส้มค่ะ สั่งได้เลยนะคะใน
อันนี้ทาแก้มได้ไหม
เพจนะคะ อะไรนะคะ
นี่อันนี้ทาปากแล้วก็ทาแก้มได้ไหม
ไม่ได้ โอ้โห โอ้ อันนี้ทานไม่ได้มันเป็นปลาร้าค่ะ มันเป็นปลาร้าค่ะ อันนี้ทานไม่ได้นะคะ เมย่ามานั่งแต่งมาเนี่ยนั่งแต่งนี้โอ้ย ที่เขาบอกอะไรเมย่าขายอะไรคะวันนี้
เวลาค่ะ
จะปลาร้าค่ะ อุ้ยสวยมากอ่ะ พอแล้วสวยไปไหนเนี่ย สวยไปไหนคะ
สีชมพูมาก
แต่งอะไรเบอร์นั้นคะมีคนบอกแต่งอะไรเบอร์นั้นคะ
ก็ตอนเมื่อวานนะคะอยากแต่งตัวเมื่อวานนะคะปังไม่ไหวแซ่บ
โอ้ปังไม่ไหวแซ่บ
หนูไปนั่งตรงนู้นเลยค่ะลูก
มานั่งตรงนี้ค่ะชอบแบบปังไม่ไหวอะค่ะ
เดี๋ยวน้ำพริกน้องพลอยหกพอดี
เออ กินน้ำพี่พลอยจะกินน้ำพริกอะ
นั่งดีๆมาละ
โอ้ย พี่พลอยจะได้กินน้ำพริกไหมคะวันนี้
ได้กินค่ะ
อ๋อได้กินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่พลอยจะกินแล้วนะคะ
ค่ะกินเลยค่ะคุณนาย
คุณนาย ปังไม่ไหวสวยไม่ไหวเลยค่ะเมญ่า
หนูยังไม่สวย
เขาชมใครอ่ะ
จะไม่ยาไม่ยา
อ้าวไม่ใช่ชมพี่พลอยเหรอ
ใช่ใช่สองคนเลย
เอ้า อ๋อสองคน นี่นะคะแจ่วปลาร้า โอ้โห
สวยแซ่บ
โอ้โห
สวยแซ่บ
สวยแซ่บด้วยโอ้ ปลาร้าแจ่วบองแม่มาลาอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อืม
นี่ค่ะปังไม่ไหวแล้วอ่ะ
อือหือ อร่อยมาก
นี่ค่ะทุกคนสามารถซื้อ
อืม
เพจแม่มาลาได้นะคะ
อื ม
อุ้ยโฆษณาอุ้ยโฆษณา ได้อยู่ก็คือได้อยู่
ไม่อ๋อได้อยู่ก็คือได้อยู่ มีคนบอกสวยแซ่บปังไม่ไหว
อุ้ยปังไม่ไหว
พอแล้วมั้ง มันขาวแล้วอ่ะ
อุ้ยค่ะน้อง เนี่ยก็อีกข้างนึง เขาขอดังไม่ยาหายอ่ะ
<laughs> อะไรนะคะ
ดังไม่ยาหาย
แล้วพี่พอจะรู้ไหมเนี่ยเออให้พ่อจ๋าดิถามพ่อจ๋า
อะไรอะ ดั้งเมญ่าหายเหรอ
ใช่
ฮะ อือ
ดังไม่ยาหายไปไหนมือไม่เจอ
อืม
เออหมาฆ่าไปกินแล้ว นอนหลับกลางวันนึงหมาฆ่าไปกินแล้ว โอ้โหแล้วให้คุณพ่ออุ้มหน้าพ่อดำมากเลยเนี่ย
อืม
ต่างกันเลยอ่ะ
อาจารย์
อืม
เล่นสวยๆขาวๆจะแม่ อุ้ยมันตื่นเองเลย
บอกนะหน้า
อุ้ย ชีซัวมาก
ฝั่งนี้มั้งสิ ฝั่งนี้ไงฝั่งนี้มั้งสิเนี่ย อืม
อืม
ขอเล่นน้ำหน่อยนะ แกเซลผมหน่อย
กินไข่เค็มดิลูก
อุ้ยมันเซล
อร่อยมาก
อุ้ยหมูสุตาเลยอ่ะ
อืม
เออ
หมูสุตามาก
เหมือนคุณตา
อ้าวสำหรับใครที่ชอบ
แจ่วปลาร้า
แจ่วปลาร้ามี
ใช่
แบบสุกก็มีใช่ไหม
ใช่แบบสุกก็มีแล้วก็มีแบบดิบด้วยใครอยากกินแบบบ้านๆเลยแบบนั่นก็กินแบบดิบไปเลยแบบหนูว่าชอบดิบ
เออแต่แบบสุกก็มี
อร่อยใช่ค่ะ
คนละอย่างกับแจ่วบองนะ
แล้วมีใครชอบทานน้ำพริกแมงดาไหมคะเดี๋ยวจะคุณแม่ก็จะเอามาขายเหมือนกันนะจะบอกว่าอร่อยมากกลิ่นแบบไม่ฉุนเลยไม่ฉุนแมงดาเลยปก
อุ้ยไม่ได้
ใช่
ติพลอยจะเป็นคน ไม่ชอบกินน้ำพริกแมงดาเพราะว่ารู้สึกว่ากินแล้วมันมีกลิ่นตัวแมงดาใช่ไหมแต่ที่ทำมาคือกลิ่นแบบกลิ่นไม่ได้เยอะเลยกินแล้วแบบว่าอร่อยมากคู่กับน้ำพริก
มีพริกแมงดาด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ผมเตรียมตัวบทเลยเนี่ย
<laughs>
ฉันน่ะทาลิปจ้ะแม่
มันนี่อะไรนะ
ฉันน่ะทาลิป
อืม
ฉันน่ะทาลิปสีสัว
นั่น
อุ๊ย
อร่อยอ่ะ
ตลกอะ
อืมใช่ตลก ปลาร้าเป็นตัวเลยนะคะอันนี้
อยากกินมั่งอ่ะ
อร่อยมากแบบนี้
ข่วยไหม ข่วยไหมเนี่ย
ผสมน้ำได้
โอ้โห สวยไหมเนี่ย
โอ๊ย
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 โอ๊ย คุณพ่อมันเปื้อนเนี่ย น้องพลอยกินอะไรโอ้โหน้องพลอยฉีกปลาร้า
มันอร่อยมาก
ตักข้าวให้คุณแม่หน่อย
อุ้ยเขาบอกว่า
เขาบอกอะไรอะลูก
เยี่ยม
ไหนดู
อันนะ
น้องพลอยฉีกปลาร้าให้ทุกคนดูดิ เป็นไง
อืม สุดยอด
ปังไม่แหวนของแม่มาแล้ว
ก็ต้องใช้อันนี้สิลูก ต้องใช้อันนี้ ต้องใช้นี้
ว้าย
เมื่อไหร่จะแต่งเสร็จสักทีเนี่ย
ฉันยังไม่เสร็จ
เร็วมีจะกินข้าว
กินข้าวก็กินข้าวที่ในครัวเดี๋ยวคะข้าวก็กินข้าวที่ในครัวเดี๋ยวคะ
<laughs> โอ้
แบบถ้าต้องอุ๊ยอุ๊ยปังไม่ไหวแล้วอ่ะ
พอละ
หาอะไรนะมั่วเนี่ย
อเมย่าบอกซิว่า
มีน้ำพริกอะไรคะแจ่ว
มีน้ำพริกอะไรบ้างของแม่
ปลาร้า
น้ำพริกแจ่
มาลา
แจ่วปลาร้า
บอง แล้วก็
แจ่วปลาร้าค่ะ
ผัก
แจ่วปลาร้า
กับมะเขือเทศแล้วก็กับไข่
โอ้โห
ไหนแล้วไข่อ่ะ
มี
ไข่เค็ม
อ๋อ
ไข่เค็มค่ะ บอกทุกคนซิว่า
ชิมไหมคะ
ไม่ชิม
ใครมาซื้อแจ่วบองแม่มาลาหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะคุณนาย
อือหือ
สวยมาก
อือหือ
สวยมาก ใจมันเหงาใจมันเหงา เมื่อกี้เสร็จแล้วสวยแซ่บบอสวยแซ่บบอ
นี่ นี
เนี่ยทำห่น้าแมวด้วย
เนี่ย ไปเลยนะคะกดไลค์กด
อืม
subscribe กิ๊งกิ๊งกิ๊ง อ่ะ
ไม่ยอดทานผักเหรอคะ
ไม่ขม ไม่ขมนะคะ หมูฝอย200 บาท
อ๋อขายหมูฝอยด้วยโอเคอะค่ะอ่ะแม่ย่าขายหมูฝอยสิคะ
อ่ะบอกซิหมูฝอยเป็นไง
หมูฝอย200 บาทนะคะ
หมูฝอยของใคร
ใครไม่ติดตาม พ่อเต้งไม่ติดตามอ่ะ
พอเท
อ๋อขอบคุณนะคะที่มาติดตามนะคะอุ้ยพ่อเต้งกดหัวใจหนูด้วยเย้เย้เย้ชิเค
ปังไม่ไหวจ้า
ใครไม่แบบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจริงๆข้าวอร่อยมาก